สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่มองหานกต่อคู่อ่างนะครับหนุนอ่างนะครับเสียงเล็กนะครับจัดๆนะครับผมคารมนะครับ จัดเฉลย ปีที่แล้วสามสิบนะครับ บวกนะครับ ครับ คารมจัดจ้านครับตัวนี้นะครับผมเสียงเล็กๆจัดๆทีๆนะครับผม คู่อ่างหนุนอ่างนะครับ สนใจสอบถามได้เนาะนะครับ ตัวนี้คารมนะครับ อ่างทุกยกนะครับ
เพื่อนเอาไปไหนกลับบ้านเลยวะ
หืม
เอาไปไหน
สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่มองหานกต่อตัวนี้เสียงนะครับ กลางๆตัวนี้ว่าปล่อยวะตัวนี้
ปล่อยสองพันตัวนี้
ฮะ
สองพัน
ตัวนี้
อืม
ตัวนี้สองใบเทานะครับ นกกี่กุก
ลูกเดียว
หนึ่งกุก
ลูกเดียวเวิร์ด
คารม
คาลมจัด
คารมจัดปลาเด้อลูกผสม
ลูกผสมตัวนี้
ตัวนี้
อืม
ต่อกรุงเทพต่ออย่างใดกันบ่
ก็ได้
นะครับใครมองหานกต่อนะครับเขาในเมืองเนาะนะครับคารมจัดๆนะครับปากเบาๆนะครับหนึ่งกุกเสียงกลางขึ้นนะครับต้นๆนะครับผม แต่ว่าถ้าป่าร้อยตัวนี้นะครับผมอ่างนะครับ
หมุนอ่าง
คูอ่างหนุนอ่างคารมนะครับเฉลยปีที่แล้วสามสิบบวกเนาะนะครับ
วันนี้ตอนนั้น
เจ้าของเพิ่นเปิดไว้เนาะนะครับ
ฝนตกแล้ว
ตัวนี้สองใบเท้าครับคารมนะครับ ลูกผสมยี่สิบห้านะครับผม ตัวพะเนียดได้นะครับกระโจมได้นะครับแต่ว่าผูกขาท่านได้ผูกนะครับตัวนี้เนาะนะครับ คารมบ่ต้องห่วงนะครับเสียงก็บ่แม่นเร็วมากนะครับคารมก็พอดีนะครับ บ่รั่วเนาะนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นปลาร้อยนะครับปลาร้อยนะครับคารมคูอ่างหนุนอ่างนะครับ เฉลยปีที่แล้วสามสิบห้าบวกนะครับมือละสอง
สามก็ได้
มือละสามก็ได้นะครับ
มือละสามเลี้ยงมือก็ได้เครื่องวันบ่เคยเต็มมือ
ครึ่งวันสามตัวนะครับเฉลยนะครับผม แล้วก็เลี้ยงมือนะครับสองมือซ้อนในมือละสามตัวอาจารย์ท่านไหนมองหานกไปเล่นนะครับโมผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับอ้างเป็นนั้นๆเลยครับผม ชัดเจนนะครับอ่างนะครับ ตัวนี้นะครับสามสิบห้านะครับใบแดงเนาะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับยี่สิบใบแดงเนาะนะครับผมนะครับสนใจก็สอบถามทั้งบ่าวเกได้เนาะนะครับ
แมวไก่ทอด
หายากเด้อนะครับนกอ่างเนาะอ่างคูอ่างนุนอ่างซับอ่างนะครับ คารมหมานนะครับ ถ้าผู้ใดหาไปต่อพะเนียดเขาในเมืองก็ตัวนี้ก็ได้เนาะนะครับ บ่ขานคู่แน่นอนนะครับ ครับผมมีนกต่อแนะนำสองตัวเนาะนะครับตัวนี้สองใบเท่านะครับตัวนี้สามสิบห้าใบแดงเนาะนะครับผม สนใจก็สอบถามทั้งบ่าวเขียนได้เนาะนะครับผม สวัสดีครับ